น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็เป็นน้ำปลานะคะ เราชิมรสเอานะคะ พอฟองละเอียดเราก็ยกขึ้นนะคะ เหนียวกำลังพอดีค่ะ แบบนี้นะคะ รสชาติกำลังอร่อยเลยนะคะ เราใช้ชิมเอาค่ะ กะประมาณและชิมเอาค่ะ เรามาแกะไข่นะคะทำไข่พะโล้ค่ะ เราต้มลักษณะไม่สุกมากนะคะ ยังมีความนุ่มๆอยู่นะคะ เราต้มเราใส่เกลือนะคะ ยังมีความนุ่มนะคะ นี่ค่ะ เมื่อแกะไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวทอดนะคะ อันนี้ปกติเราต้องใช้ไข่เป็ดนะคะ ไม่ได้ใช้ไข่ไก่แต่นี้ไข่เป็ดไม่มีขายก็เลยใช้ไข่ไก่ได้ค่ะ
ทอดไข่ลูกเขยเลยนะคะ นี่ค่ะ พอไข่เรื่องเหลืองทองนะคะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ก็หน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ สีจะสวยๆเหลืองๆนะคะ ช้อนขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาก็ออกมาสวยประมาณนี้ละจ้า เจียวหอมก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวให้เหลืองเลยค่ะ ทอดพริกลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวต้องโรยหน้าอยู่แล้วนะคะปิดไฟค่ะ
คีบลงกล่องคับเลยนะคะนี่ค่ะ